สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะไพ่จะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ อาจารย์ขอขอบคุณทุกการติดตามทุก Subscribe ไลค์แชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เราจะเริ่มต้นการอ่านดวงด้วยไพ่ แสงสุขนะคะ แล้วถึงจะตามด้วยดวงความรักคนมีคู่แล้วก็คนโสดนะคะ อาจารย์ขอตั้งอธิษฐานจิตนะคะ ขออนุญาตเทพเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกช่วยเปิดทางให้อาจารย์ทำนายทายทักดวงชะตาของท่านได้แม่นยำชัดเจนนะคะ พลังงานไพ่ ออราเคิลชุดแสงสุข จะอ่านเรื่องราวของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกว่าอย่างไรบ้างในปักนี้นะ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะคะ ขอให้เกิด ขึ้นจริงในสิ่งดีๆนะคะ พลังงานไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ หมายเลข 71 คู่ธาตุไฟเลยนะคะ คู่ธาตุคือความยิ่งใหญ่อยู่แล้วนะ ยิ่งเป็นไพ่ประจำตัวแล้วก็มีคนคอยแบบเหมือนกับปกป้องดูแลคุณนะคะ ถือร่มกลางร่ม เวลาฝนตกนะคะ มันก็สื่อถึงเวลามีปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตาม คุณจะยังมีคนคอยสนับสนุนคอย support ดูแล ไม่ว่าจะเป็นคนรักของคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายคนรอบข้าง คุณไม่โดดเดี่ยว คุณไม่ถูกทอดทิ้ง เวลามีปัญหาคุณมีคนช่วยเหลืออยู่เสมอนั่นเองนะคะ พลังงานไพ่ใบถัดไปในตำแหน่งการเงินนะคะ คุณจะมีช่องทางการทำมาหากินหลายช่องทาง คุณจะมีความสุขกับการที่จะได้พัฒนาตัวเองในการแสวงหาความรู้ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ไอเดียใหม่ๆ ในการสร้างสรรค์ผลงานในการหาเงินหารายได้นั่นเอง คุณเก่งมากๆเลยค่ะ พลังงานใบถัดไปในโอ้โห นะคะ ของมีค่านะคะ หมายเลข 25 นะ เป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าโยกหน้าลัคนามีผลมากนะ คุณมีเกณฑ์ได้รับรางวัลใหญ่โชคลาภลาภลอย หุ้นหวยลอตเตอรี่ได้รับของขวัญของฝาก ได้รับ ถ้าเป็นความรักก็อาจจะแปลว่าได้รับแหวนมั่นจากคนรักก็ได้ อันนี้คือตำแหน่งสหัชชะ ก็ถ้าพูดถึงตำแหน่งก็แปลว่า เวลาคุณไป contact เจรจาติดต่ออะไร คุณจะได้ยอดได้ออเดอร์ใหญ่ๆ ได้รับความสำเร็จปังมากๆเลยค่ะ ในตำแหน่งครอบครัว โอ้โห เงินลอยมาเลยอะนะครอบครัวคุณพ่อแม่คุณอยู่สุขสบายแน่นอนนะคะ คุณจะหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำเอาเงินไปจุนเจือครอบครัวสนับสนุนครอบครัวหรือสนับสนุนธุรกิจ นะการขยับขยายธุรกิจของคุณได้หรือคุณทำงานในองค์กรก็แปลว่าคุณมีเกณฑ์รับเงินก้อนใหญ่จากบริษัทนะคะ อาจจะเอาไปซื้อบ้านเนี่ยเราเห็นเลยตึกคอนโด ซื้อบ้าน หลังใหญ่บ้านเดียวก็ได้ทั้งนั้นแหละนะแปลว่าครอบครัวคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยนะคะในตำแหน่งลูกน้องบริวารถ้าคุณขาดแคลนลูกน้องคุณจะได้ลูกน้องเข้ามาช่วยเหลือการงานค่ะนะลูกน้อง จะไม่ได้ทำให้คุณเสียใจนะดูแล้วนะคะเหมือนเขาหันหน้า กลับมาหาคุณถ้าเป็นลูกน้องเก่าเคยออกไปจะกลับมาของานทำนะคะอยู่ที่คุณจะเมตตาเขาหรือเปล่าแต่ก็อาจจะแปลว่าลูกน้องใหม่เข้ามาได้ด้วยเหมือนกัน นะคะในพลังโอ้โหเนี่ย ในตำแหน่ง อริแปลว่าไม่มีศัตรูอันนี้มันแปลว่าศัตรูกลับมาเป็นมิตรก็ได้ หรือถ้ามองก็แปลว่าคุณจะได้ข่าวดีเรื่องของความรักที่อาจารย์พูดไปได้ จะเปิดตัวมั่นหมายแต่งงานได้นะคะใครที่คบหากันมานานน่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครโสดยังแปลว่าคุณจะเจอคู่แท้เข้ามาได้ด้วยจากพลังงานไพ่ออราโคนะคะ ในตำแหน่งคู่ครองคนที่มีคู่ที่มีคนรักอยู่แล้วเปิดใจเห็นไหมล่ะคะ โอ้โหเนี่ยไพ่เขาลิงถึงกันได้นะ เปิดใจนะมั่นหมายแต่งงานบอกรักและจะไปท่องเที่ยวด้วยกันที่ไหนก็ได้มีภาพเครื่องบินละ หรือคู่ของคุณเป็นคนทางไกลชาวต่างชาติกำลังจะเดินทางมาหาคุณก็ได้ เขารักคุณค่ะ ไพ่สวยงามจริงๆเลยค่ะ ตำแหน่งสุขภาพนะคะอาจารย์มองว่าไพ่ไม่ได้ มีประเด็นอะไรก็ถือว่า สุขภาพแข็งแรงแต่ถ้าตำแหน่งนี้ราศีตุลเนี่ยถ้าตำแหน่งกายเขาเรียกว่ากายวิภาคทางโหราศาสตร์ มันจะเป็นช่วงบั้นเอวช่วงเอว นะคะหรือช่วงไตนะคะอาจจะทำงานมีปัญหาได้ด้วยเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้แปลว่าร้ายแรงเพราะฉะนั้นอย่ากินอาหารเค็มอย่ากินอาหารรสจัดมากจนเกินไปถ้าวิธีแก้ไขตำแหน่งนี้นะ หรือ นะคะ ปวดเมื่อยจากการที่เรานั่งนานๆหรือยกของหนักต้องระวังนิดนึง ตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่นะคะผู้หลักผู้ใหญ่กำลังคิดอยู่ว่าจะ support คุณแบบไหน จะชี้ช่องทาง ให้คุณน่ะ มีโอกาสดีๆแบบไหนนะเขากำลังคิดอยู่เขากำลังแก้ไขปัญหาให้คุณนะเนี่ยอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่คุณต้องทำแบบ รวดเร็วเรื่องร้อนๆเข้ามาให้คุณต้องทำแหละแล้วคุณทำมันสำเร็จคุณดูตำแหน่งนี้เลยค่ะสำเร็จค่ะมีคนคอยสนับสนุนแสดงว่าผู้หลักตำแหน่งอย่างนี้เขาเรียกว่าโยกถึงกันนะ ตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่คิดอยู่ในที่สุดก็ผลักดันคุณได้คุณไปสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายตำแหน่งลาภะนะคะโชคลาภหมายเลข40นะคะคุณได้นะ แล้วก็ตำแหน่งสรุปโอ88เลยค่ะ ไพ่สวยสวยมากเขาเรียกว่าบัวพ้นน้ำแสดงว่าจิตใจคุณสูงส่ง คุณไม่ได้เป็นบัวในโคลนตมหรอกค่ะ คุณรับรู้ถึงสิ่งดีๆงาม คุณเป็นคนจิตใจดี จิตใจบุญ เพราะนั้นสิ่งดีๆ ย่อมเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านความรักการเงินการงานทุกอย่าง แม้จะเจออุปสรรคบ้างนะการงาน แต่คุณแก้ไขและผ่านได้ได้รับความสำเร็จนั่นเอง ต่อด้วยดวงความรักคนมีคู่นะคะ พลังงานดวงความรักคนมีคู่ค่ะ พลังงานดวงความรักคนมีคู่ขอฟังชาวราศีพิจิกก่อนนะคะ เหมือนนั่งจิบกาแฟนะ รอใครบางคนไหมคะ ถ้วยกาแฟใบหนึ่งยังวางอยู่นะ อาจจะเป็นการรอคอย การนัดเจอใครบางคน โอ้เขากำลังเดินทางมาแล้วนะ5 เหรียญอาจารย์ว่าต่างคนต่างคิดถึงกันแหละ อาจจะอยู่กัน โอ้โห เจอกันแน่นอนแบบนี้นะ คุณรอใครอยู่ล่ะคะ เขาจะมาหาคุณเร็วๆนี้กำลังเดินทางมาแล้วค่ะไพ่เดินทางเลยนะคะ โอ้โห จริงๆด้วย Victory ขึ้นมานะคะ ชาวพิจิกความรักของคุณจะสมหวัง แม้ว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเหมือนกับไม่ค่อยลงรอยกันบ้างเหมือนกันนะคำว่า5 เหรียญมีความน้อยอกน้อยใจโน่นนี่นั่นเขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่นิสัยก็รักอิสระ แต่ take care ดูแลดีเอาใจคุณเก่งนะ นะคะ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะมีปัญหาของเขาอยู่ก็รอให้เขาแก้ไขปัญหาเก่าๆเขาก่อนนะอาจารย์มองนะ แต่เขาแก้ไขได้เป็นอิสระได้ หลุดพ้นจากพันธนาการทุกอย่างเพื่อที่จะมาเริ่มต้นกับคุณได้นะคะไพ่บอกอย่างนั้นเลยถ้างั้นเรามาดูเขาอีกครั้งเลย พลังงานคนคนนั้นของชาวพิจิกค่ะ ขอให้ไพ่ถอดสแกนดวงคนนั้นออกมา เพื่อชาวพิจิกได้รับรู้ โอ้โห แบบนี้เขามั่นคงกับคุณละไพ่พระสังฆราชแน่นอน Judgment Return ปรับความเข้าใจตัดสินใจแล้ว เลือกคุณแล้วนะคะ เพราะคุณเป็นคนสำคัญเป็นผู้หญิงที่เก่งที่สุดในความคิดของเขาเลย ในหัวใจเขามีแค่คุณนะคะ เขาจะเสิร์ฟความรักดื่มด่ำความสุขกับคุณ2 ต่อ 2อย่างแน่นอนนะคะ โอ้โหไพ่นี้แปลว่าเดินทางมาแบบรวดเร็วคุณดูกัน ควบคุมฝูงม้าสิ โอ้โห แบบใจมาก่อนตัวแหละพลังงานไพ่แบบนั้นคิดถึงคุณมาก จะปกป้องโอบอุ้มดูแลคุณ support คุณให้ใจคุณ มีเป้าหมายในชีวิตร่วมกัน นะคะในชีวิตนี้เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณ ไม่ว่าจะมีอะไรที่เป็นอุปสรรคขวากหนามในเส้นทางรักที่จะเกิดขึ้นเขาไม่มีวันที่จะยอมแพ้ เขาจะต้องเหมือนกับให้คุณมีความสุขมีเงินมีทรัพย์เปย์คุณด้วยนะเนี่ยอัศวินเหรียญน่ะนะต้องพูดดีเนาะในที่สุดก็จะจบปัญหาอะไรก็ตามที่มันเป็นวิบากกรรมเก่า ที่ทำให้พวกคุณเคยทุกข์ทรมานใจมา ครั้งหนึ่งเหมือนจะเลิกกัน นะเหมือนพวกคุณในอดีตอาจารย์มองรักๆเลิกๆอยู่ตลอดเวลาจนคิดว่าเฮ้ยใช่คู่เราหรือเปล่า แต่แล้วดวงก็จะบอกว่า คู่กันแล้วไม่แคล้วกันแหละนะเพราะในที่สุดก็กลับมารักกันใหม่และครั้งนี้เขาจะมั่นคงกับคุณแล้วค่ะไพ่ อัศวินเหรียญนะคะเพราะฉะนั้นปัญหาอะไรที่มันเคยเป็นเคยมีมันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะ มาดูใจเขาค่ะ ผ่านไพ่ Romance Angel สิ่งที่เขาอยากบอกหัวใจเขาอยากบอกอะไร คุณคือ soulmate เขาค่ะ โอ้โหคุณเป็นคนน่ารักอ่ะ เป็นคนมองโลกในแง่บวกเป็นคนที่พลัง energy บวกมากๆแล้วเขาชอบเพราะอยู่แล้วสบายใจ อยู่แล้วมีความสุขนะฮะ เนี่ยเขามีพลังอย่างมากเวลาอยู่ใกล้คุณรู้เลยว่า คุณกับเขาพลังงานใจตรงกันนะ จริงด้วยเนี่ย เขาจะมองว่าคุณคือคู่กันมาแต่ในอดีตชาติด้วยซ้ำนะคะนี่คือความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณนะคะ ต่อด้วยดวงความรักคน โสดนะคะ ดวงความรักคนโสดชาวพิจิกนะคะ พลังงานไพ่นะ ชาลีออตคุณมีเกณฑ์จะได้พูดคุยกับคนทางไกล คนละจังหวัดหรือคนละประเทศก็ได้เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หรือเป็นชาวราศีกรกฎก็ได้ เป็นทหารตำรวจเป็นวิศวกร แอร์โฮสเตสสจ๊วตนักบินมีโอกาสเป็นอย่างนั้นคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับรถ เป็นเจ้าของธุรกิจรถ ธุรกิจขนส่งก็ได้ด้วยนะ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอแบบนั้นนะคะเจ็ดดาบคนคนนี้จะเข้ามาเป็นคนมีความรับผิดชอบสูง เป็นคนตรงไปตรงมามีความยุติธรรม ตรงไปตรงมายุติธรรมแล้วก็ เป็นคนเขาเรียกว่าทำงานเก่ง มี power มีพลังอย่างมากๆสองเหรียญจะได้พูดได้คุยกันศึกษาดูใจกันนะคะ ไม่ว่าจะเจอกันเพราะเรื่องของการเดินทางหรือการคอนแทคในเรื่องงาน นะคะไพ่บอกแบบนั้นแต่ถ้าเป็น เรื่องงานเนี่ย ดีมากนะแบบนี้นะคุณจะมีงานเข้ามาหลายงาน นะชาวพิจิกนะงานคุณอะปังมากเลยตอบโจทย์ในเรื่องเงินเรื่องรายได้ ถ้าความรักก็แปลแบบนั้นแหละ โอ้โหนี่ไงพัฒนาความสัมพันธ์ คนนี้ มีโอกาสเป็นคู่คุณแล้วค่ะ เพราะไพ่นี้มันแปลไปถึงการมั่นหมายแต่งงานได้ราชินีไม้เขาจะให้เกียรติ ยกย่องให้เกียรติคุณโอราชาไม้ขึ้นคู่กันเลย คุณเป็นคู่กันจริงๆค่ะใครเข้ามาปักนี้ถือว่าใช่เลยนะคะ แม้ว่าคุณจะเคยล้มเหลวในอดีตที่เจ็บปวดนะแต่ครั้งนี้ มันไม่เป็นแบบนั้นแล้วจะมั่นคง ดอกทานตะวันที่ผลิบาน นะความรักของคุณ เปล่งประกายแล้วค่ะ นะมันเกิดความอัศจรรย์แบบไม่คาดฝันว่า คุณอาจจะนึกไม่ถึงว่าอ่ะ คู่แท้มีด้วยเหรอ คุณนี่แหละ คือคู่แท้ของเขาแหละ เนี่ยเขามอบความรักให้คุณค่ะ เขาบอกเลยว่า เขาจะไม่เสียคุณไปไม่มีใครจะมาแย่ง คุณไปจากเขาได้เขาจะมั่นคงรักและมั่นคงกับคุณตลอดไป ทำทุกอย่างเพื่อคุณมีเป้าหมายในชีวิตกับคุณยกย่องให้เกียรติคุณคุณเป็นผู้หญิงที่ เขาจะดูแลและ support ตลอดไปหรือถ้าคุณเป็นผู้ชายหรือเพศที่3ปรับเข้ากับดวงคุณได้เลยนะคะ ขอพลังงานไพ่เพิ่มนะคะ ไพ่จะกลับมาคืนดีกันก็แปลว่า ถ้าคนโสด คุณจะเจอคนที่พร้อมที่จะให้ความรัก เกี่ยวก้อยให้หัวใจสีชมพูนะคะ คุณจะได้รับข่าวสารจากเขาแน่นอนเขาจะบอกรักคุณถ้าคุณติดต่อคอนแทคกันอยู่ไกลนะคุณจะสมหวังอย่างแน่นอนค่ะ เขา มีความรับผิดชอบต่อคุณนะเขาจะดีกับคุณมากๆคนนี้ถือว่าเป็นคู่คุณจริงๆนะคะ โอเคค่ะขอให้คุณโชคดีนะคะทั้งคนโสดคนมีคู่เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ